สวัสดีครับ พบกับพี่ชื่อเจฟ Podcast วันนี้ก็มีคำถามจากพี่น้องในกลุ่ม ไลน์ เป็นคำถามที่น่าสนใจ ผมคิดว่าหลายคนต้องเจอแน่ๆครับ คำถามมีแบบนี้ครับ ขอคำแนะนำหน่อยนะคะ ควรตอบข้อโต้แย้งอย่างไร หากลูกค้าจะทำให้พ่อกับแม่ก่อน ทั้งๆที่เขาเป็นเสาหลักของครอบครัว และยังไม่มีความคุ้มครองค่ะ เออ เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ ซึ่งคิดว่าหลายๆคนอาจจะเจอนะ บางทีเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้พ่อแม่ก่อน แต่ว่าบางทีทำให้ลูกก่อน ทำให้ภรรยาก่อน ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนหารายได้เข้าบ้านนะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าคนที่หารายได้เข้าบ้าน แต่ไปทำประกันให้คนอื่นก่อน ตัวเองไม่มีประกันชีวิตเนี่ย เกิดอะไรขึ้นมาแน่นอนครับว่า ประกันที่ทำให้คนอื่นก็จะไม่มีคนส่งด้วยนะครับ ก็แสดงว่าเราเนี่ยแก้ปัญหาไม่ตรงจุด ดังนั้นแนวทางการตอบนะครับ คุณก็ต้องใช้จิตวิทยาสักเล็กน้อย วิธีการตอบเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเราเรารู้แล้วนะครับว่ามนุษย์เนี่ยใช้อารมณ์ในการซื้อสินค้า ดังนั้นเวลาที่เราพูดเสนอก็ดี เวลาตอบข้อโต้แย้งก็ดีเนี่ยควรจะมีถ้อยคำที่สะเทือนอารมณ์ ไปเช็คแปลว่าสั่นไปสั่นไหวความรู้สึกของเขานะครับ ให้เขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกบางอย่างนะก็เป็นความรู้สึกรักห่วงใยต้องการปกป้องความมั่นคงปลอดภัยของคนที่เขารักนั่นนะประมาณนั้นแหละครับ ถ้าเราเป็นตัวแทนเราตอบแบบนี้ครับ เราเห็นด้วยกับลูกค้าก่อนบอกว่า โอ้โหพี่ครับ ผมฟังคำพูดนี้แล้วเนี่ยผมบอกตรงๆครับว่าถ้าหากผมเป็นพ่อแม่คน แล้วลูกของผมเนี่ยระลึกถึงผมแบบนี้ทำเพื่อผมก่อนแบบนี้ คนเป็นพ่อเป็นแม่นะนะรับรองครับนอนตายตาหลับแน่นอนเพราะรู้ว่าลูกเนี่ยเป็นอภิชาตบุตร มีความกตัญญูเป็นที่ตั้งในการดำเนินชีวิตครับ แล้วคุณก็เข้าเรื่องนะ พี่จำได้ไหมครับ ตอนที่พี่ขึ้นเครื่องบินนะครับ ทุกสายการบินบนโลกนี้จะต้องมีการสาธิตเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เพื่อความปลอดภัยในอากาศยาน แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งครับ ที่เขาบอกว่าหากหน้ากากออกซิเจนตกลงมาให้สวมใส่ให้ตนเองก่อนที่จะสวมใส่ให้เด็กความหมายก็คือหากคนที่เป็นกำลังหลักในการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยเป็นอะไรไปก่อน คนอื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือจากเขาก็ไม่รอดเช่นกันครับ อุปมานี้ก็เปรียบได้กับตัวพี่เองเนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักของบ้าน คุณพ่อคุณแม่ของพี่ที่วันนี้อยู่ดีมีสุขได้ ก็เพราะว่าพี่หารายได้เข้าบ้านอย่างสม่ำเสมอถูกไหมครับ หากเราทำประกันให้คุณพ่อคุณแม่ก่อน ก็เหมือนกับเราเนี่ยเอาหน้ากากออกซิเจนใส่ให้กับผู้ที่รอรับการช่วยเหลือ ไม่ใส่ให้กับผู้ที่ช่วยเหลือเสียก่อนนะครับ นั่นก็แปลว่าหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับตัวพี่ นอกจากประกันที่พี่ทำให้คุณพ่อคุณแม่จะไม่มีใครส่งให้ท่าน ซึ่งจะทำให้ท่านไม่มีความคุ้มครองอีกต่อไป สิ่งที่ตามมาก็คือ รายได้ที่จะเข้ามาเลี้ยงดูจุนเจือทุกคนที่พี่รักจะหายไปตลอดกาล แบบนั้นน่ะคุณพ่อคุณแม่ท่านก็ยังเดือดร้อนอยู่ดี ถูกไหมครับ พี่ลองพิจารณาดูเถอะครับว่าอะไรสำคัญกว่าอะไร อะไรจะเกิดผลดีที่สุดกับคนที่พี่รัก วันนี้ใส่หน้ากากออกซิเจนให้พี่ก่อนนะครับ นี่ก็คือวิธีการนะครับใช้อุปมาอุปไมยแล้วก็เรื่องเล่านั่นเองครับ เพื่อกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกเห็นไหมครับว่าผมก็จะบอกว่าถ้าเขาไม่ปกป้องคนที่เขารักก่อน แล้วเขาเป็นอะไรไป คนที่เขารักนั่นแหละก็จะเดือดร้อนด้วย ผมก็หวังว่าแนวทางการตอบข้อโต้แย้งแบบนี้นะครับ จะช่วยทำให้พวกเราเนี่ยสามารถเคลียร์ความคิดของลูกค้าได้ แล้วทำให้ตัวแทนสามารถแก้ปัญหากับลูกค้าได้ตรงจุดครับ สำหรับพี่น้องตัวแทนพี่น้องนักขายนะครับที่ต้องการพัฒนาตนเอง ตอนนี้ผมมีหนังสือด้วยกันทั้งหมด สี่ เล่มนะครับ เรียงมาดังนี้เล่มที่หนึ่งนะครับ บทขายเงินล้าน เล่มนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยบทขายไอเดียต่างๆนะครับ มากกว่า สามสิบบทนะฮะ สามสิบ กว่าบทด้วยกัน ไล่มาตั้งแต่คนโสด คนแต่งงาน คนมีลูกแล้ว นักธุรกิจ หรือว่าพ่อค้าแม่ขาย ตรงนี้คุณสามารถใช้เป็นไอเดียในการเปิดการขายกับลูกค้าได้ และเล่มที่สอง เล่มที่สามนะครับ ก็คือบทตอบข้อโต้แย้งเงินล้านเล่มหนึ่ง บทตอบข้อโต้แย้งเงินล้านเล่มสอง ทั้งสองเล่มเนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อโต้แย้งเนี่ยห้าสิบกว่าข้อโต้แย้งด้วยกัน รวมแล้วนะครับ สองเล่มนี้นะ เล่มหนึ่ง เล่มสองเนี่ยร้อยกว่าข้อโต้แย้ง ผมรับรองครับว่าถ้าคุณอ่านสองเล่มนี้จบ ข้อโต้แย้งอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาหาคุณ คุณจะสามารถจัดการได้หมด ไม่ว่าจะเป็นข้อโต้แย้งที่เจอแบบการขายแบบ face to face หรือว่าจะเป็นข้อโต้แย้งจากการโทรศัพท์จากการโทรทำนัดก็แล้วแต่ ผมเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใน หนังสือ สอง เล่มนี้นะครับ เล่มที่สอง และเล่มที่สาม ส่วนเล่มที่สี่ครับ ชื่อพี่เจฟไขปัญหางานขาย ก็จะเป็นการรวบรวมเรื่องราวต่างๆนะครับ ในปี หกสอง หกสาม ที่ตัวแทนเนี่ยถามปัญหางานขายเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการเปิดบูธเนี่ยเราจะมีวิธีการพูดอย่างไรนะมีวิธีพูดสั้นๆยังไงที่สามารถดึงดูดเขาเนี่ยใช้เวลาสั้นๆให้เขาเข้ามาฟังเราในบูธหรือว่าจะเป็นบทโทรทำนัดซึ่งในหนังสือเล่มที่สี่เนี่ยผมเขียนไว้ถึงสิบกว่าวิธีการนะสิบกว่าเทคนิคการโทรทำนัดดังนั้นใครก็แล้วแต่นะครับที่ต้องการ บทโทรทำนัดเล่มนี้ก็มีให้ด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาอื่นอีกมากมายนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ mindset เรื่องของ การถูกเพิ่มเบี้ย เวลาที่ลูกค้ามี counter offer นะบริษัทออกข้อเสนอใหม่ลูกค้า แล้วลูกค้าถูกเพิ่มเบี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่คุ้มครองโรคบางโรคเนี่ย เราจะตอบลูกค้าอย่างไรนะครับ ในหนังสือเล่มสี่เนี่ยก็เขียนอธิบายไว้อย่างชัดเจน นอกจากนี้นะครับ ในหนังสือสี่เล่มนี้ ถ้าเกิดใครไม่ชอบอ่าน ไม่ชอบถือหนังสือ หรือว่าคุณชอบอ่านแบบ อีบุ๊ก อ่านในคอมพิวเตอร์ อ่านใน iPad เนี่ย ก็มีรูปแบบที่เรียกว่า อีบุ๊ก แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านเลย ชอบฟังนะ ผมแนะนำเป็นหนังสือเสียง หรือที่เรียกว่า Audio Book คุณสามารถฟังจากคอมพิวเตอร์ก็ได้ โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ เป็นเหมือนกับเขาเรียก Mobile University มาเรียนรู้เป็นแบบมหาวิทยาลัยเคลื่อนที่นะฮะ เสียบหูฟังปั๊บคุณรับรู้ได้เลย หนังสือทั้งสี่เล่มนี้นะครับ ผมอย่าพูดว่าอ่านให้ฟังดีกว่า ใช้คำว่าผมแสดงให้ดู เพราะว่าเวลาคุณฟังหนังสือเสียงเนี่ย คุณจะได้ สัมผัสถึงน้ำเสียง การเลือกใช้คำ ตลอดจนการเว้นวรรค การหยุด การใช้ความเงียบ ตรงนี้คุณสามารถนำตัวอย่างการพูดไปใช้กับลูกค้าได้เลย ท่านที่สนใจหนังสือ e-book audiobook สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ at I am Jeff นะฮะ at I am Jeff มี at ด้วย I A M J E F F ครับ แล้วพบกันใหม่ใน Podcast หน้าครับ สวัสดีครับ โอ้ยประกันชีวิตเหรอ ไม่สนใจ โอ้ยประกันชีวิตเหรอ มีเยอะอยู่แล้ว มาทางไหนไปทางนั้น เป็นข้อโต้แย้งที่ตัวแทนประกันชีวิตทุกคนต้องเจอครับ คำถามก็คือว่าคุณรู้วิธีการที่จะจัดการข้อโต้แย้งเหล่านั้นหรือไม่ และนี่เป็นกำแพงครับที่นักขายทุกคนจะต้องปีนป่ายไปให้ได้ครับ หรือคุณไปนั่งต่อหน้าลูกค้า แต่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะพูดอย่างไร โน้มน้าวใจผู้หวังอย่างไร ให้สนใจประกันชีวิต วันนี้นะครับปัญหาที่ผมพูดในข้างต้นจะหมดไปครับ ด้วยคัมภีร์นักขาย สอง เล่มนี้ ซึ่งพิสูจน์แล้วนะครับจากนักขายประกันชีวิตทั่วประเทศไทย หนังสือมี สอง เล่มด้วยกันครับ เล่มขาวชื่อว่าบทขายไอเดียเงินล้าน ในนั้นนะครับจะมีบทขายประมาณ สามสิบ กว่าบท และผมแถมในเรื่องของบทโทรทำนัดและการตอบไลน์แชทครับ นอกจากคุณจะมีไอเดียการขายแล้ว ผมยังเสริมในเรื่องของการโทรทำนัด การตอบไลน์แชทให้คุณด้วย ในเล่มสีดำครับ เป็นหนังสือตอบข้อโต้แย้งเงินล้าน อย่างที่ผมบอกในตอนต้นนะครับ ลูกค้านะครับมีข้อโต้แย้งมากมาย ถ้าวันนี้คุณรู้เทคนิค คุณรู้วิธีการตอบ ผมรับรองครับว่ายอดขายของคุณจะมากขึ้นแน่นอนครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ มีบทตอบข้อโต้แย้งถึง ห้าสิบเอ็ด บทด้วยกันครับ ซึ่งครอบคลุมลูกค้าทุกกลุ่มทุกประเภทครับ มีข้อโต้แย้งโหลๆอย่างเช่น ไม่มีเงิน ไม่สนใจประกันชีวิต มีประกันชีวิตเยอะอยู่แล้ว มีตัวแทนดูแลอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งข้อโต้แย้งที่ไม่น่าเชื่ออย่าง ผมคิดว่าผมไม่ตายง่ายๆ ผมเป็นหมอ ผมดูแลสุขภาพดี ดังนั้นประกันชีวิตไม่จำเป็นสำหรับผม ข้อโต้แย้งเหล่านี้นะครับ ได้ถูกบรรจงร้อยเรียงครับ เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ คัมภีร์นักขายนะครับ มีด้วยกัน สอง เล่มครับ เล่มสีขาวและเล่มสีดำ เล่มสีขาวนะครับ ชื่อบทขายเงินล้าน เล่มสีดำชื่อบทตอบข้อโต้แย้งเงินล้าน เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่าแต่ละเล่มช่วยคุณได้อย่างไร เล่มสีขาวเป็นไอเดียการขาย คุณสามารถขายกับลูกค้าได้หลายกลุ่มหลายประเภทครับ เริ่มตั้งแต่พนักงานกินเงินเดือน พนักงานฟรีแลนซ์ เอส เอ็ม อี หรือแม้แต่เจ้าของกิจการ และที่สุดเลยก็คือว่าไปขายคนรวยขายอย่างไร เชื่อว่าหลายๆคนคงเจอปัญหาใช่ไหมครับ เวลาไปพบลูกค้าแล้วบอกโอ๊ยรวยอยู่แล้วประกันชีวิตไม่จำเป็น ในหนังสือเล่มนี้แหละครับ ผมมีความลับครับที่เราสามารถขายคนรวยได้ครับ และเล่มสีดำครับเป็นบทตอบข้อโต้แย้งเงินล้าน ในเล่มนี้นะครับมีข้อโต้แย้งที่เขียนไว้ถึง ห้าสิบเอ็ด บทด้วยกันครับ และแต่ละบทครับเชื่อว่าครอบคลุมปัญหาที่เพื่อนๆได้เจอมาครับ และที่สำคัญครับมีนักขายหลายคนครับได้ใช้หนังสือบทตอบข้อโต้แย้งนี้ครับแล้วสร้างยอดขายได้มากมายครับ ดังนั้นถ้าเกิดวันนี้คุณอยากขจัดปัญหาเรื่องการขายออกไป และอยากสร้างยอดขายนะครับ ผมแนะนำครับคัมภีร์นักขาย สอง เล่มนี้ครับ บทขายเงินล้านและบทตอบข้อโต้แย้งเงินล้าน และสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาอ่าน ไม่ชอบอ่านเวลาอ่านหนังสือแล้วจะหลับนะครับ ผมมีเวอร์ชั่นที่เรียกว่า Audio Book นะครับ หรือว่าหนังสือเสียงนะครับ คุณสามารถฟังได้เพลินๆ ไม่ว่าจะฟังบนรถนะครับ ถือว่าเป็น Mobile University หรือว่าเป็นมหาวิทยาลัยเคลื่อนที่นะครับ สามารถพัฒนาตัวเองไปได้นะครับ ในขณะที่คุณอยู่บนท้องถนน หรือจะฟังก่อนนอน หรือจะฟังบน บี ที เอส หรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ หนังสือเสียงเนี่ยไม่ใช่แค่ผมมาอ่านหนังสือให้ฟังครับ แต่ต้องใช้คำว่าผมมาแสดงให้ดูดีกว่าครับ คุณจะได้ยินทั้งน้ำเสียง การเว้นจังหวะหนักเบาต่างๆนะครับ คุณสามารถ Copy วิธีการพูดของผมเนี่ยไปใช้กับลูกค้าได้เลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณสนใจนะครับ คุณสามารถซื้อในรูปแบบของ Pocket Book ซึ่งเป็นหนังสือ หรือซื้อแบบ Audio Book ซึ่งเป็นหนังสือเสียงนั่นเองครับ ถ้าคุณสนใจหนังสือ สอง เล่มนี้นะครับ ติดต่อได้ที่ Inbox ที่หน้าแฟนเพจ หรือติดต่อได้ทาง ไลน์ครับ at I am Jeff ตรงนี้นะครับ ผมหวังว่าคัมภีร์นักขายทั้งสองเล่มนี้นะครับ จะช่วยคุณได้ และสร้างยอดขายทำให้คุณติด เอ็ม ดี อาร์ ที และจับเงินล้านได้ในที่สุดครับ